ฮะ
เดี๋ยวมันตื่น
น่ารัก ไม่ตื่นหรอก มันเป็นเด็กเล็ก
โอ้โห ลูกจ้อยเหรอเนี่ย หลับสบายเลยลูกจ้อย
อุ้ย เมื่อกี้หนูเห็นจิ๋ม น้อง น้องหมูใหญ่นะ
เร็ว มารับตัวไปหน่อย ไปเข้าที่นอน
ลูกจ้อยหลับไปแล้วเนี่ย
อย่าไม่ให้มันอยู่บนนั้นเนี่ย ไม่ให้มันอยู่บนนั้นแน่
มันหลับจริงนะเว้ย
ตกลง ตกลงเนี่ย
นี่ถีบดุ้งดุ้งดุ้ง